เสื้อแดงนี่ก็เพียงแต่เขามาเรียกร้องสิทธิ์แล้วก็กลับบ้านเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นคุณคารมกำลังจะยืนยันว่าข้อเสนอเป้าหมายนี้ไม่ได้ไปไกลกว่าการยุบสภา
ไม่ไกลกว่าเลยฮะแล้วผมเห็นด้วยในเรื่องการเรียกร้องไม่ต้องไปเรียกร้องให้เขาลาออกเขาจะได้รู้ว่าเรานี่มีกติกา
ค่ะ
คนเสื้อแดงนี่เคารพแต่ขอเวลาที่เหมาะสมนิดนึง
ค่ะ
สักสามเดือนหรือสองเดือนบวกลบสี่เดือนนี่ผมว่าเหมาะแล้วแล้วคนเสื้อแดงก็ไปตั้งหลักอันสุดท้ายนะครับผมจะขอเวลานิดเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเขาไม่ให้นะถ้าผมเป็นกลุ่มแกนนำที่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะกลับไปบอกคุณอภิสิทธิ์เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอเวลาสามเดือนได้ไหม
อืม
อ่าหรืออาจจะสี่เดือนก็ได้เขาไม่ให้นะคนเสื้อแดงไม่ต้องขอคุณตรงพรรวมทั้งญาติผู้ญาติผู้เสียชีวิตด้วยกลับกลับเลยนะฮะกลับราชประสงค์แล้วประกาศนะตรงนั้นเขาไม่ให้เราแล้วเรากลับบ้านนะ กลับบ้านแล้วเราก็มามาอีกทีคราวนี้เป็นสิทธิ์ของคนทุกคนที่จะต่อสู้ถ้าคุณเห็นว่าบ้านนี้มันไม่เป็นธรรมกับคุณแล้ว
ค่ะ
คุณสู้ใต้ดินบนดินเป็นสิทธิ์ของคุณอ่ะ
ฟรีสไตล์นะ
ผมจะพูดอย่างนี้ฮะ
ฟรีสไตล์
ค่ะ
ผมอยากให้พูดอย่างนี้เลยแล้วก็กลับบ้านเลยฮะ
อืม
แล้วก็ยกพื้นที่ให้คนกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วคนกรุงเทพจะได้รู้ว่าคนบ้านนอกนี่หรือคนต่างจังหวัดหรือคนเสื้อแดงนี่
อืม
มีคุณค่าต่อประเทศไหมแล้วถ้าคนพวกนี้เขาไม่รับคุณประเทศนี้จะอยู่ได้หรือเปล่า
นี่เราเป็นเสียงหนึ่งที่เราก็ต้องฟังกันนะคะอยากจะให้สะท้อนออกมาในในในสังคมได้ได้ยินได้ฟังเสียงของคนคนหนึ่งบ้างเพราะว่าเดี๋ยวยังไงแกนนำก็คงมีมติออกมาแต่ว่าในฐานะที่พวกท่านมาต่อสู้นะคะทีนี้มาดูข้อกล่าวหาไล่ไปทีละเรื่องเลยที่คนเสื้อแดงได้รับนะคะในฐานะที่เป็นคนเสื้อแดงก็อยากจะให้ชี้แจงข้อกล่าวหาเหล่านี้อย่างเช่นเรื่องของการรับจ้างมาชุมนุมไล่ต่อไปทีละท่านเลยค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
อ๋อไอ้เรื่องรับจ้างประชุมไม่มีฮะมาด้วยใจฮะลูกชายจะมาทุกครั้งจะบอกว่า
อืม
กูไม่ได้จ้างกูมาเองทุกครั้งที่เขาจะมา
อืม
มาม็อบเสื้อแดงเขาจะบอกกับพ่อแม่ทุกครั้งเลยพ่อแม่ก็จะไปด้วยใจบริสุทธิ์ไปมุ่งมั่นว่าจะไปตรงนี้จะไปตรงนี้ไม่เคยซื้อของกินทุกอย่างไม่เคยได้รับจากใครไม่เคยไปเสาะแสะถามใครว่าเฮ้ยมึงได้เงินหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ไม่เคยถามครับไปด้วยใจจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผมก็ยืนยันนะฮะว่าผมมามาด้วยใจนะครับครอบครัวเรามาด้วยใจนะด้วยศักดิ์ศรีของคนแสดงทั้งประเทศนะมาด้วยใจ
ค่ะ อืม
ไม่มีใครจ้างมานะครับ และการที่ใส่ร้ายนะครับเป็นความฉลาดของรัฐบาลเขาเป็นความรู้กฎหมายของรัฐบาลเขาพยายามเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เสื้อแดงเพื่อจะล้อมปราบเพื่อจะทำร้ายเรานะครับเป็นที่น่ากลัวที่สุด ความรู้กฎหมายของเขาความฉลาดของเขานะครับ เป็นดาบสองคมนะครับถ้าช่วยประเทศชาติครับก็จะดีแต่กรณีทำลายชาตินะครับทำลายคนส่วนใหญ่ของประเทศเขาเนี่ยฉลาดนะครับแต่เขาใจร้ายครับ
ค่ะคุณใหม่แล้วคะ
ไม่ได้จ้างค่ะมาเองค่ะ
อืม
มาด้วยใจเพราะว่าเงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญเรามาด้วยใจเราต้องการประชาธิปไตยมาใส่ร้ายเราหาว่าจ้างมาคุณคิดว่าคุณเป็นใครคุณมาใส่ร้ายเรานอกคุณมาจากการเลือกตั้งเราก็ไม่ได้เลือกคุณมาแถมคุณยังมาใส่ร้ายเรามันไม่ยุติธรรมอะค่ะ
ค่ะข้อกล่าวหาที่สองทำเพื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรค่ะ
ไม่ใช่นะครับ ประชาธิปไตยล้วนๆนะครับเต็มใบนะครับ
อืม
ทุกคนนะครับตอนนี้ประเทศไทยเราสองมาตรฐาน ทุกคนไม่ต้องบอกก็รู้ฮะ รัฐบาลนะครับไม่ใช่รัฐบาลของประเทศชาตินะครับรัฐบาลของสีบางสีนะครับ ดังที่ง่ายๆคือพวกเราชาวเสื้อแดงยี่สิบประสบเสียชีวิต ใครมาดูแลแล้วครับ มีใครไหมครับ แต่บางสีนะครับเสียชีวิตยื่นเงินสี่แสนบาทต่อหน้าสื่อนะครับและไปงานศพด้วยถามว่าใครครับ เขาเป็นรัฐบาลของใครครับ
อืม
ของคนสีไหนของคนกลุ่มไหนครับ คนไทยนะครับทั้งชาตินะครับมีหกสิบล้านคน
ค่ะ
แบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองสีหลักสีไปนะครับ
อืม
รัฐบาลนี้ไปดูแลใครบ้างครับ
ค่ะ อืม
ก็อยากให้ทำ มีความยุติธรรมกับ
ค่ะ
คนตายให้ดีที่สุดนะครับ
อืม แล้วในทัศนะต่อพันตำรวจโททักษิณล่ะคะทางคุณบรรเจิดมีทัศนะยังไง
ก็คือถ้าบอกว่านั่นคือรัก
อืม
คุณทักษิณ
ค่ะ
นะมีกำลังใจให้เขาอยากให้เขากลับมาประเทศไทยให้เร็วที่สุดมากอบกู้ประเทศไทยที่
อืม อืม ต้องเป็นนายกอีกไหมคะหรือ
เป็นครับ
ต้องเป็นอยากให้เป็น
ต้องเป็นครับอยากให้เป็นครับ
ค่ะ ค่ะคุณใหม่ล่ะคะ
ก็อยากให้ท่านนายกทักษิณกลับมาเป็นนายกอีกเพราะสมัยท่านเป็นประเทศไทยเราเจริญก้าวหน้ามาก
อืม
ยาเสพติดก็ไม่มีลูกหลานเราก็ไม่มีติดยา
แล้วเขาว่าเรายึดติดตัวบุคคลหรือเปล่าแบบนี้
ก็ไม่ได้ยึดติดเราดูตามคนเรามีข้อดีข้อเสีย
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านมีข้อดีท่านช่วยประเทศชาติไว้
ค่ะส่วนข้อกล่าวหาอีกข้อหนึ่งเรียกว่ากระแทกใจคนไทยทุกคนเลยก็คือเรื่องข้อกล่าวหาล้มสถาบัน
ล้มสถาบัน
โอ้
อืม
เรารักในหลวงนะครับ
นี่ รักในหลวง
รักในหลวงนะครับสถาบันนี้หมายถึงพรรคบางพรรคหรือเปล่าครับ นะครับ ให้ให้ให้ชี้ให้ชัดๆว่า ถ้าเกิด ให้พรรคนี้ยุบไปเนี่ย แล้วลบสถาบัน ก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าสถาบันที่ว่านี้จริงๆแล้วคืออะไรครับ
อืม อืม ขอนิยามให้ชัดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
ทาง
ทุกคนประชาชนคนไทยทุกคนก็ไม่เคยคิดว่าจะล้มสถาบันแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีข่าวออกมาพวกนี้ได้อย่างไรใครเป็นคนปลุกปั่นประชาชนให้ล้มสถาบันครับ
อืม ค่ะคุณใหม่ล่ะคะอยากจะเอ่อชี้แจงข้อกล่าวหานี้ยังไง
ก็คือว่าพ่อหลวงทุกคนเรารักพ่อหลวงทุกคนไม่มีใครอยากล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หรอกค่ะเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาอาจจะเป็นการใส่ร้ายเราเพราะเขาออกสื่อฝ่ายเดียว
อืม ค่ะ
แผนเดิมครับใช้แผนเก่า
อืม ต้องถามทุกท่านว่าจนถึงวันนี้กลัวการสลายการชุมนุมไหมคะ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวค่ะ
อืม
ต่อสู้ให้ถึงที่สุดครับ
ค่ะ อืม ทีนี้มาถามทางคุณคารมบ้างนะคะหลังจากฟังความในใจเรื่องข้อกล่าวหาต่างๆที่โดนมาตลอดแล้วเนี่ยเอ่อ นอกจากการฟ้องร้องในส่วนของ
ผมขอสองประเด็นก่อนเรื่องเรื่องท่านทักษิณกับทางล้มสถาบันนิดเดียวสั้นๆนะฮะแล้วคุณพรจะได้ไปต่อได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วย
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือข้อหากับทางท่านนายกทักษิณเนี่ย ผมว่าสถานการณ์ขณะนี้ไปไกล
อืม
ไกลจนหลายคนนี่ลืมท่านทักษิณไปแล้วด้วยซ้ำไป หมายความว่าไงไม่ได้ต่อสู้เพื่อทักษิณวันนี้สื่อทุกอย่างหรือคนก็รู้แล้วนะว่าเอ๊ะแปลกใจมากทำไมคนเสื้อแดงไปเลยคุณทักษิณท่านอดีตนายกทักษิณไปแล้วเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นี่
ค่ะ
เขาจึงกลัวไงเพราะว่าท่านทักษิณนี่ไม่ได้มาเป็นเงื่อนไขในการที่จะต่อสู้แล้ววันนี้ไม่มีท่านทักษิณเขาก็สู้นะ
อืม ค่ะ
ประเด็นสองประเด็นล้มสถาบันผมเรียนเลยนะฮะว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ แย่มากต้องใช้ว่าที่สุภาพก็คือแย่มากใครที่คิดผมรู้ว่าคนกลุ่มนี้คิดขึ้นเพราะว่าข้อกล่าวหานี่ร้ายแรง
อืม
แล้วข้อกล่าวหานี่มันกระทบความรู้สึก ประเด็นเรื่องล้มสถาบันเอาง่ายๆ ประเทศไทยเนี่ยนะฮะถ้าจะให้ไม่มีสถาบันมหากษัตริย์เป็นไปไม่ได้
อืม
แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องอยู่ตามกฎหมายอยู่เหนือกฎหมายอยู่ในฐานะที่ใครจะดึงมาเป็นประโยชน์ฝ่ายตัวเองไม่ได้
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ที่สถาบันมีปัญหาหรือหมายว่าคนเอาสถาบันมาเกี่ยวข้องผมว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้มากกว่าซึ่งไม่ใช่คนเสื้อแดง
อืม
คนเสื้อแดงถ้าเป็นบ้านนะฮะเป็นเป็นอยู่นอกรั้วคนที่อยู่ในรั้วนั่นแหละคุณดึงสถาบันมาเกี่ยวข้อง เห็นอยู่แต่ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
นะฮะในเรื่องสถาบันแต่ผมว่าสถาบันไม่มีใครล้มได้เพราะรัฐธรรมนูญก็เขียนชัดนะ
อืม
ชาติศาสนามหากษัตริย์แต่อย่าลืมประชาชนด้วยสิ
ค่ะ
คือคนเสื้อแดงหรือคนจน
อืมทีนี้ในเอ่อเหมือนกับชาร์ตที่ออกมาล่ะ
ครับ
ต้องถามในฐานะคุณคาโรเป็นทนายความของนปช
ครับ
มีการดำเนิน การยังไง
อ่า ขอบคุณฮะคำถามนี้คือเอ่อผมได้ไปแจ้งความจำไม่ผิดว่าสัปดาห์ที่แล้วให้กับคนที่มีรายชื่ออยู่
ค่ะ ค่ะ
อาจจะขาดอยู่แค่คุณวิสากันทัพนอกนั้นแจ้งความกลับหมดแล้วที่กองปราบ
อืม ค่ะ
ข้อหาหมิ่นประมาทเพราะข้อหาอื่นยังแจ้งไม่ได้
อืม
เนื่องจากเขากล่าวหาว่าเราล้มสถาบัน ก็ข้อกล่าวหาล้มสถาบันรุนแรง
อืม
ทำให้คนนี่บางคนไม่ครบอยู่แล้วบางคนอาจจะถึงขนาดมาฆ่าคนที่ล้มสถาบันก็ได้แจ้งความแล้วก็รับแจ้งความไปแล้วเขาสอบสวนอยู่
ค่ะ อืม
แต่เราไม่ได้แจ้งความอย่างเดียวคุณตงพรเราฟ้องแน่นอนเพราะข้อกล่าวหานี้เป็นข้อกล่าวหาที่ ทำให้ทุกคนนี่ เดินไปไหนมาไหนไม่ได้สู้ทางคดีก็ลำบากไม่มีใครจะไปช่วยคนที่ล้มสถาบันหรอกฮะ
ค่ะ อืม
แต่ถามว่าคนที่มีปัญหาจริงอย่างคุณสนธิ ทุกวันนี้ถูกกล่าวหายังไม่นำตัวมาฟ้องนี่
อืม
อันนี้ที่เป็นปัญหาคนเสื้อแดงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีบางคนที่คิดถึงเรื่องสถาบันแต่ว่าคิดในแง่ของ สถาบันพระมหากษัตริย์นี่ คุณจะดูอยู่ในสถานะอย่างไร
อืม
ที่จะให้เป็น ที่พึ่งของคน
ค่ะ
มากกว่าข้อกล่าวหาการล้มสถาบันจึงเป็นไพ่ ที่เหลือนะเขาจะเหลืออยู่นะรัฐบาลนะคุณบางพรล้มสถาบันเสร็จถ้าทำไม่ได้ก็ต้องประกาศกฎอัยการศึก
อืม อืม
นะฮะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาใช้กับคนเสื้อแดงแล้วเพราะคนเสื้อแดงชัดเจนเขาไม่หนี
ค่ะ
โดนยิงยังไม่หนีเลยอ่ะ แปลว่าแปลว่า เขาเข้าใจสภาพปัญหาของประเทศแล้ว
อืม
ข้อกล่าวหาล้มสถาบันถ้าเป็นก่อนก่อนหน้าข้อหานี้คุณดวงพรจะจำได้ผู้ก่อการร้ายไง
ค่ะ
นี่ก็รุนแรงมากนะ
อืม
จำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตแต่ทำไมหยุดคนเสื้อแดงไม่ได้เพราะข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ ผู้ก่อการร้ายยังนอนเอาผ้าถุงห่มอยู่เลยอ่ะตามราชประสงค์อ่ะยังกินส้มตำอยู่มันไม่ใช่อาจจะมีคนอยู่แต่ไม่ใช่คนเสื้อแดง
ค่ะ อืม
ซึ่งไม่รู้เป็นใคร
ผมคิดว่าประเทศไทยของเราโชคดี